คนที่จะอ่านต้องต้องเข้าใจ เวลามาแปลพระไตรปิฎก บาลีเป็นภาษาไทย พระไทยพระอะไรไม่รู้จะเก่งแค่ไหน ก็ไม่สามารถจะแปลพระไตรปิฎกบาลีเป็นไทยได้ เต็มที่ ก็ต้องแปลด้วยอาศัยอรรถกถาเป็นคำอธิบาย เพราะฉะนั้นพระไตรปิฎกภาษาไทยเนี่ย จึงเป็นคำแปล ที่อาศัยอรรถกถา เพราะนั้นก็จึง เชื่อได้น้อยกว่าอรรถกถา ใครมาพูดสวดมนต์ทำไม ต้องตอบให้ได้ สวดมนต์อันที่หนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้ ตัวแท้ตัวจริงคือการปฏิบัติธรรม เป็นการปฏิบัติธรรมที่ถ้าทำตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ย ได้ประโยชน์ไปถึงนิพพานได้เลย แต่อย่างน้อยก็เข้ากระแสนี่แหละ ชุดห้าเนี่ยมาแล้ว บอกพระบอกโยมทีไรบอกทุกที ว่าห้าอย่างเนี้ย คนปฏิบัติธรรมต้องได้ เริ่มต้นอย่างน้อยปราโมทย์ ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิใช่ไหมมาแล้ว สาธยายธรรมะ เอาแล้วนะหนึ่งแล้วนะทีนี้ ทีนี้ต่อไป ในพระสูตรอื่นตรัสอีก เอาละ มีข้อความคล้ายกัน พระพุทธเจ้าก็ตรัสยถาสุตตังยถาปริยัตตัง ธัมมังวิถาเรนะสัจชายังกโรตินะ อาจจะเป็นภิกษุก็ตามเป็นญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาก็ตาม นะ ก็ กระทำการสาธยาย ธรรมะ ตามที่ได้ยถาสุตตังตามที่ได้สดับมา เช่นได้ฟังจากพระพุทธเจ้าหรือพระสอน ยถาปริยัติตังตามที่ได้ร่ำเรียนมาตามที่ได้ปริยัติ แล้วก็ ต่อไปพระพุทธเจ้าก็ตรัส สัทธัมมัสสะ ทิติยา อาสัมโมสายะ อนันตระ ทานายะสังวัตตินี่คำสรุปพุทธเจ้า ถ้าทำกันอย่างนี้ สังวัตติก็จะเป็นไปเพื่อ ทิติยาความดำรงมั่น สัทธรรมะแห่งพระสัทธรรมเอออสัมโมสายะเพื่อความไม่ เลือนรางลงไป อนันตรทานายะเพื่อความ ไม่อันตรธานไป แห่งพระสัทธรรม นี่คือ อานิสงส์อย่างใหญ่อันที่สอง ก็แปลว่าการสวด ธรรมะ ที่เรามาเรียกว่าสวดมนต์เนี่ย ประโยชน์อย่างที่สอง ก็เป็นการ รักษาสืบต่อ ธรรมะ ก็คือพระพุทธศาสนานั่นเอง ถูกไหม ประโยชน์นี้พระพุทธเจ้าตรัสเองเลยนะ ว่ามนต์เนี่ยเป็นคำของพราหมณ์หมายถึงพระเวทคำสวดสำหรับ สรรเสริญพระผู้เป็นเจ้ามีพระพรหมเป็นต้น แล้วก็อ้อนวอนบวงสรวงเทพเจ้าในพิธีบูชายัญ แล้วก็เป็นคำศักดิ์สิทธิ์สำหรับมาสาปแช่งกัน นะเป็นมนต์มาทำร้ายกันอะไรต่างๆเหล่านี้ คำศักดิ์สิทธิ์ มันตสัจฉายะแปลว่าสวดมนต์คือของพราหมณ์ ทีนี้ในพุทธศาสนายกพระสูตรที่พุทธเจ้าตรัสเองมาให้ฟัง ที่ว่า ยถาสุตังยถาปริยัตตังธัมมัง วิถาเรนะสัจชายังกโรติ นี่แปลว่า บุคคลเป็นพระก็ได้เป็นโยมก็ได้โดยมากท่านจะพูดถึงพระเพราะเกี่ยวข้องกับพระมากระทำการ สาธยายนี่แหละสัจชายะสาธยายเนี่ยเราแปลว่าสวด กระทำสัจชายะบาลีสันสกฤตว่าสาธยายคือการสวด กระทำการสาธยาย ธรรมนี่แหละ มีคำว่าธรรมะ สาธยายธรรมเพราะฉะนั้น ถ้าใช้ของเราแท้เป็นสวดธรรมะ ยุคพระไตรปิฎกก็คือ ที่พระพุทธเจ้า ทรงพระชนอยู่จนกระทั่งสังคายนาครั้งแรกสามเดือนหลังพุทธเจ้าปรินิพพาน แล้วถือว่าปิดรายการแค่นั้นพระไตรปิฎกก็คือยุคแค่หลังพุทธเจ้าปรินิพพาน สามเดือน ทีนี้ยุคอรรถกถาก็คือ เมื่อ พระสงฆ์ รับเอาคำอธิบายพระไตรปิฎกรับคำอธิบาย พระพุทธยะพุทธวจนะคำของพระพุทธเจ้า สืบต่อกันมาตั้งแต่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์รักษากันมาสะสมกันมาจนกระทั่ง ไป ลังกา ทีนี้ก็ ไปเปลี่ยนเป็นภาษาสิงหล นะสะสมคำอธิบายนี่กันมา แล้วก็ ในอินเดียพศในเรา เก้าร้อยเศษ อรรถกถาหมดหายหมดแล้วศูนย์ หรือเหลือจับเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ ก็เลยต้องไปเอาจากลังกาทีนี้ อรรถกถาที่เป็นลังกาที่เป็นภาษาเดิมบาลีเนี่ยที่อธิบายพระไตรปิฎกอธิบายกันมา ไปเปลี่ยนเป็นภาษาสิงหลหมดแล้ว แล้วมีเรื่องของลังกาเรื่องตำนานเรื่องพงศาวดารลังกาเรื่องเหตุการณ์ต่างๆในลังกาอะไรต่ออะไร เรื่องนิทานนิเทศลังกาใส่เข้าไปรวมกันหมด นี้พระจาก อินเดียพศ เก้าร้อยห้าสิบเศษเก้าร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบพระพุทธโคตก็ได้รับคำสั่งอาจารย์ให้ มาแปล อรรถกถาภาษาสิงหลเนี่ยกลับไปเป็นภาษาบาลีเพื่อเอาไปให้พระในอินเดียได้เรียนกันได้ ก็เลยท่านก็มาแปลกลับเพราะฉะนั้นอรรถกถาเนี่ย มันก็มาปิดรายการตอนที่พระท่านแปลกลับเป็นภาษาบาลีเสร็จปิดรายการไปต่อจากนี้ เป็นยุคอรรถกถาแท้ คือหมายความแปลเสร็จแล้วทีนี้ก็เป็นตำราที่แน่นอน นะ ก็พศ ตีซะว่าหนึ่งพันคือยุคอรรถกถา นี้อรรถกถาก็เลยเล่าเรื่องหมดตั้งแต่พุทธกาลมา แต่ว่าคำของอรรถกถาเนี่ยเป็นคำของยุคอรรถกถา เพราะนั้นแม้แต่เล่าเรื่องในสมัยพุทธกาล ท่านก็ใช้คำภาษาที่เป็นยุคของอรรถกถา เพราะนั้นคนที่จะอ่านต้องต้องเข้าใจ เวลามาแปลพระไตรปิฎก บาลีเป็นภาษาไทย พระไทยพระอะไรไม่รู้จะเก่งแค่ไหน ก็ไม่สามารถจะแปลพระไตรปิฎกบาลีเป็นไทยได้ เต็มที่ ก็ต้องแปลด้วยอาศัยอรรถกถาเป็นคำอธิบายเพราะฉะนั้นพระไตรปิฎกภาษาไทยเนี่ย จึงเป็นคำแปล ที่อาศัยอรรถกถา เพราะนั้นก็จึง เชื่อได้น้อยกว่าอรรถกถา เพราะถ้าจะเชื่อได้จริงจะถือว่าเป็นพุทธพจน์ต้องไปเอาพระไตรปิฎกบาลี นะ อรรถกถาก็รองลงมา แล้วมาพระไตรปิฎกภาษาไทยก็แปลตามอรรถกถาอีกทีหนึ่งไปเอาพระไตรปิฎกมาแปลแล้วโดยอาศัยดิกชันนารี อรรถกถาคืออะไร อรรถกถาแปลว่าถ้อยคำบอกความหมาย อรรถะความหมายกถาถ้อยคำ อรรถกถาแปลว่าถ้อยคำบอก ถ้อยคำบอกความหมาย ถ้อยคำที่บอกความหมายคืออะไรก็คือ ดิกชันนารี <laughs> ก็เท่านั้นแหละ นะไปดูพระท่านจะแปลพระไตรปิฎกบาลีเป็นไทย ท่านก็อ้าวคำบาลีนี้ในพระไตรปิฎก อ้าวแปลไม่ออกไปดูอรรถกถาเออ ง่ายขึ้นมาแปลได้ก็มาแปลตามอรรถกถาอรรถกถาก็เป็นดิกชันนารีให้ ก็แปลมาเป็นพระไตรปิฎกภาษาไทยอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าเรื่องไม่ใช่แค่นี้ในอรรถกถายังมีอธิบายอีกไม่ใช่แค่แปลศัพท์